สวัสดีค่ะ ประภามณีวัชรเกียรตินะคะ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีค่ะ วิดีโอนี้นะคะจะนำเสนอเกี่ยวกับงานวิจัย เรื่องการพัฒนาบทเรียนออนไลน์ วิชาการขายเบื้องต้นด้วย Google Classroom เรื่องการขายของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ หนึ่ง สาขาการจัดการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัย หนึ่ง เพื่อพัฒนาบทเรียนออนไลน์ วิชาการขายเบื้องต้นด้วย Google Classroom เรื่องหลักการขายของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ หนึ่ง สาขาการจัดการห้อง เอ็ม ที ห้าทับหนึ่ง เอ เอ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่กำหนด แปดสิบทับแปดสิบ ค่ะ สอง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้เรื่องหลักการขายรายวิชาการขายเบื้องต้นของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ หนึ่ง สาขาการจัดการห้อง เอ็ม ที ห้าทับหนึ่ง เอ เอ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีก่อนเรียนและหลังเรียน โดยการใช้บทเรียนออนไลน์ โดยใช้ Google Classroom ค่ะ ข้อที่ สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจต่อการเรียนการสอนในบทเรียนออนไลน์ วิชาการขายเบื้องต้นด้วย Google Classroom เรื่องหลักการขายของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ หนึ่ง สาขาการจัดการค่ะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรตัวอย่างนะคะ ประชากรของการวิจัยครั้งนี้คือ นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ หนึ่ง แผนกการจัดการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองห้าหกสาม จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนค่ะ กลุ่มตัวอย่างค่ะ กลุ่มตัวอย่างของงานวิจัยครั้งนี้คือ นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ หนึ่ง แผนกการจัดการห้อง เอ็ม ที ห้าทับหนึ่ง เอ เอ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองห้าหกสาม จำนวน สิบหก คน ได้มาจากการสุ่มแบบเจาะจง โดยการเลือกนักเรียนกลุ่มเก่ง กลุ่มกลาง กลุ่มอ่อน เพื่อให้เกิดความเหมาะสมในการวิจัยค่ะ สาธิตวิธีการใช้สื่อ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างของการใช้บทเรียน อันดับแรกนะคะ ผู้เรียนจะต้องสแกน คิว อาร์ Code หรืออาจจะใส่รหัสของชั้นเรียน เมื่อเข้าไปแล้วผู้เรียนจะพบหน้าตาของชั้นเรียน ตามภาพเป็นวิชาการขายเบื้องต้นรหัส สามศูนย์สองศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะเมื่อนักศึกษาเข้าไปนะคะ นักศึกษาไปที่ชั้นเรียน นักศึกษาจะพบคำแนะนำการประมวลรายวิชาแบบทดสอบ Pre-test Post-test ตลอดจนเนื้อหา ในคำแนะนำนั้นนะคะ ให้นักศึกษาเนี่ยได้เข้าไปดูขั้นตอนการเข้าเรียน Google Classroom จะทำให้นักศึกษามีความเชี่ยวชาญขึ้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะ นักศึกษาก็เข้าไปอยู่ใน unit นะคะ เลือก unit ที่ หนึ่ง หลักการขาย ซึ่งใน unit ที่ หนึ่ง ค่ะ จะมีคำอธิบายขั้นตอนการเรียนให้นักศึกษาเป็นขั้นตอนโดยละเอียดนะคะว่า หนึ่ง ต้องทำอะไร สอง สาม สี่ นะคะ หลังจากนั้นเมื่อนักศึกษาศึกษารายละเอียดแล้ว นักศึกษาก็จะต้องทำ Pre-test ทำ Pre-test แล้วดูวิดีโอ ดูวิดีโอประกอบการสอนแล้วนะคะ ค้นคว้าเพิ่มเติมจากเอกสารประกอบการเรียนค่ะ หลังจากนั้นทำงานมอบหมายและทำ post-test ค่ะ เมื่อนักศึกษาทำ post-test เสร็จแล้ว นักศึกษาต้องทำแบบสำรวจความพึงพอใจต่อไปค่ะ หลักฐานการใช้สื่อค่ะ หน้าต่างนี้แสดงถึงหลักฐานการใช้สื่อจะมีนักศึกษานะคะ เข้ามาส่งงานพร้อมแนบไฟล์หลักฐานการทำงานค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตารางที่ หนึ่ง การหาประสิทธิภาพเปรียบเทียบ อี หนึ่ง และ อี สอง ของการจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อการเรียนการสอนวิชาการขายเบื้องต้นด้วย Google Classroom เรื่องหลักการขาย จากตารางที่ หนึ่ง ผลการวิเคราะห์พบว่าบทเรียนออนไลน์ วิชาการขายเบื้องต้นด้วย Google Classroom เรื่องหลักการขายที่ผู้วิจัยสร้างขึ้นในครั้งนี้มีประสิทธิภาพ โดยมีค่าร้อยละของคะแนนเฉลี่ยจากการทำงานมอบหมายระหว่างเรียน หรือประสิทธิภาพกระบวนการ อี หนึ่ง เท่ากับ แปดสิบสี่จุดสามเจ็ด และค่าร้อยละของคะแนนเฉลี่ยจากการทำงานทดสอบหลังเรียน หรือประสิทธิภาพผลลัพธ์ อี สอง เท่ากับ แปดสิบห้าจุดสามหนึ่ง ดังนั้นบทเรียนออนไลน์วิชาการขายเบื้องต้นด้วย Google Classroom เรื่องหลักการขายที่ผู้วิจัยสร้างขึ้นในครั้งนี้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่กำหนด แปดสิบทับแปดสิบ ค่ะ ตารางที่ สอง การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ของการเรียนรู้เรื่องหลักการขายของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ หนึ่ง สาขาการจัดการห้อง เอ็ม ที ห้าทับหนึ่ง เอ เอ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้บทเรียนออนไลน์ วิชาการขายเบื้องต้นด้วย Google Classroom รายละเอียดดังปรากฏในตารางดังนี้ค่ะ จากตารางที่ สอง จะพบว่าผลสัมฤทธิ์ของการเรียนรู้เรื่องหลักการขายของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ หนึ่ง สาขาการจัดการห้อง เอ็ม ที ห้าทับหนึ่ง เอ เอ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี มีคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ สามจุดศูนย์ศูนย์ และคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนเท่ากับ สิบเจ็ดจุดศูนย์หก แสดงว่านักศึกษามีความเข้าใจเรื่องหลักการขายสูงขึ้น หลังจากได้เรียน โดยการใช้บทเรียนออนไลน์ วิชาการขายเบื้องต้นด้วย Google Classroom อย่างมีนัยสำคัญที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตารางที่ สาม ผลการศึกษาความพึงพอใจต่อการเรียน โดยการใช้สื่อการเรียนการสอนวิชาการขายเบื้องต้นด้วย Google Classroom เรื่องหลักการขายของนักศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ หนึ่ง สาขาการจัดการห้อง เอ็ม ที ห้าทับหนึ่ง เอ เอ จากตาราง สาม พบว่าความพึงพอใจต่อการเรียน โดยการใช้สื่อการเรียนการสอนวิชาการขายเบื้องต้นด้วย Google Classroom เรื่องหลักการขายของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ หนึ่ง สาขาการจัดการห้อง เอ็ม ที ห้าทับหนึ่ง เอ เอ เมื่อพิจารณาในรายละเอียดพบว่านักศึกษามีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด และมีค่าเฉลี่ยมากที่สุดจำนวน สาม รายการได้แก่ การเข้าถึงบทเรียนออนไลน์มีความเหมาะสม ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่ จุดเจ็ดห้า รองลงมาคือนักศึกษาชื่นชมการเรียนด้วยบทเรียนออนไลน์นี้ โดยเฉพาะวิดีโอช่วยสอนมากน้อยเพียงใด ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดหกเก้า และกิจกรรม หรืองานมอบหมาย เร้าความสนใจของผู้เรียน ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดห้าหก ตามลำดับค่ะ สรุปผลการใช้นวัตกรรม ข้อ หนึ่ง ผลการหาค่าประสิทธิภาพของบทเรียนออนไลน์วิชาการขายเบื้องต้นด้วย Google Classroom เรื่องหลักการขายของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ หนึ่ง สาขาการจัดการห้อง เอ็ม ที ห้าทับหนึ่ง เอ เอ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี ที่ผู้วิจัยสร้างขึ้นมีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่กำหนด แปดสิบทับแปดสิบ สอง ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ของการเรียนรู้เรื่องหลักการขาย โดยการใช้บทเรียนออนไลน์วิชาการขายเบื้องต้นด้วย Google Classroom ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ หนึ่ง สาขาการจัดการห้อง เอ็ม ที ห้าทับหนึ่ง เอ เอ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี มีค่าเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า และ สาม ผลการศึกษาความพึงพอใจต่อการเรียนโดยการใช้สื่อการเรียนการสอนวิชาการขายเบื้องต้น ด้วย Google Classroom เรื่องหลักการขายของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ หนึ่ง สาขาการจัดการห้อง เอ็ม ที ห้าทับหนึ่ง เอ เอ มีความพึงพอใจในภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ ในสไลด์สุดท้ายนะคะ แนวคิดในการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมให้ดีขึ้นนะคะ ได้แก่ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ Google Classroom ทำให้เกิดการพัฒนาทางด้านการเรียนรู้ของนักเรียน ดังนั้นการใช้ชุดการเรียนรู้ประกอบการเรียนการสอนต้องให้นักศึกษาทำกิจกรรม มีการพัฒนามากขึ้นตามการจัดลำดับหัวข้อจากง่ายไปยากอย่างสม่ำเสมอ และสามารถนำบทเรียนออนไลน์นี้ ไปใช้สอนกับนักเรียนกลุ่มอื่นได้ สอง เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมในชุดการเรียนรู้ พร้อมกับทราบข้อผิดพลาดของตนเองแล้ว ครูผู้สอนควรชื่นชม พร้อมให้คำแนะนำแก่นักเรียน เพื่อเป็นแรงจูงใจกระตุ้นให้นักเรียน มีความตั้งใจในการทำบทเรียนออนไลน์ ทางการเรียนรู้ต่อไปอย่างสมบูรณ์ และ สาม ควรเปรียบเทียบผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการสอนที่แตกต่างกัน ผลกระทบที่เกิดขึ้นระหว่างการจัดการเรียนการสอนคือ ในครั้งนี้เนื่องจากผู้เรียนบางคนอาจมีเครื่องมือในการเข้าระบบการเรียนที่ยังไม่สมบูรณ์ค่ะ